อยากเห็นแฟนอยากเห็น
กล้องสั่นเวอร์ อย่าเอาแขน แฟนทิป
หักกล้องไปก็ได้ค่ะเออไม่ได้เรื่องรู้ราวเลย
อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะรูปอะไรช้างเหรอ
ไงเดี๋ยวมันหมุนไงแล้วก็ให้มันหมุนตามพอดี
เวอร์ แล้วอะไร electric อะไรนะเขา หลบไหมเขาจะถ่ายคลิป ขายอะไรวะ
สวยมากสวยมาก
กูจะไม่ซื้อกินเลย มันเป็น electric อะไรสักอย่าง
Electrical อะไร
ขายหลอดไฟก่อนกูไม่กินแล้วหลอดไฟ
แหมวางบนหัวกูก็ได้นะถ้าขนาดนั้นแล้วก็
ขออนุญาตนะ จะได้ footage เฉยๆ โอเค ได้ละ
นี่ไงวัดภูเขาทอง
อุ้ยมีวัดตรงนี้
ก็เพียงแค่คน
มีอะไรหรอ
ไม่มีความหมายในเวลา
เห็นแต่ในหนังสือ
นี้
ก็ไม่มีอะไรเราก็มีนั่นแหละ
มีพระ
เราจบลง
เออจบแต่นี่กูจะตั้งแบบนี้ หนึ่งสองสาม อ่ะครบ1 นาทียัง